การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของพีซี เครื่องคอมพิวเตอร์นับว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทนต่อการใช้งาน ถ้าหากใช้งานเครื่องอย่างถูกวิธีตามคำแนะนำ แต่อย่างไรก็ตาม มีบางปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งผู้ใช้สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง
1. เครื่องหยุดการทำงานขณะใช้งานอยู่ สาเหตุ แหล่งจ่ายไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าไม่พอ อาจเกิดจากมีอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่กับคอมพิวเตอร์เป็นจำนวนมาก การแก้ไข นำอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นที่ต่อพ่วงอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ออกไป หรือเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟฟ้าที่มีกำลังไฟฟ้ามากขึ้น
2. เปิดเครื่องแล้วปรากฏข้อความว่า Disk Boot Failure Insert Disk System Press Enter สาเหตุ เครื่องบูตไม่พบฮาร์ดดิสก์หรือระบบปฏิบัติการบนฮาร์ดดิสก์เสียหาย การแก้ไข ตรวจสอบโปรแกรมไบออสว่าบูตฮาร์ดดิสก์ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่ หรือติดตั้งระบบปฏิบัติการบนฮาร์ดดิสก์
3 อ่านหรือเขียนแผ่นซีดี ดีวีดีไม่ได้ สาเหตุ หัวอ่านเลเซอร์ของไดรฟ์สกปรก การแก้ไข ให้ใช้แผ่นซีดีทำความสะอาดหัวก่อน โดยใส่แผ่นซีดีสำหรับทำความสะอาดเข้าไปในไดรฟ์ แปรงขนาดเล็กที่อยู่ใต้แผ่นซีดีจะปัดทำความสะอาดหัวอ่านเลเซอร์ของไดรฟ์
4. เครื่องรีสตาร์ทขณะทำงาน สาเหตุ CPU มีความร้อนสูง การแก้ไข ตรวจสอบพัดลมของ CPU ว่าทำงานหรือไม่ สายที่ต่ออยู่แน่นหรือไม่